ถึงกับขนลุกดีเจเพชรจ้าบอกความลับไทก้าหลังอาม่าเสียชีวิต หลังจากดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียคุณแม่สุจินดากุศลมโนมัยหรือ อาม่าอันเป็นที่รักซึ่งจากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย 87 ปี ล่าสุดวันนี้ 28 กรัมย66 ดีเจเพชรจ้าออกมาเผยความรักความผูกพันของอาม่าที่มีต่อน้องไทก้า หลานชายสุดที่รักโดยได้โพสต์ภาพอาม่ากับหลานชายลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความว่า แววตาของอาม่าคือเอ็นดูเจ้าก้อนมากไทก้าน่ารักมากไปงานศพไม่บ่นเลย ไปส่งอาม่าไปสวักด้วยความเต็มใจแถมบอกความลับกับปะปาด้วยว่า2 วันก่อนอาม่า ไปหาไทก้าที่ห้องเรียนตอนเรียนอยู่ปะปานี่งงเลยค่ะ2 วันก่อนอาม่าอยู่ที่วัดกับปะปา ละนะลูก